ก็ได้ดีเลยสนุกสนาน
มาตามหานางงามหมู่เจ้าของได้นี่นะ
สวัสดีค่ะหมู่สิบนะคะ
ว้ายที่บ้านก็เยอะแล้ว
นี่ ไปได้น้องหมวยมั่นใจบ่
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะวันนี้มั่นใจค่ะ
โอ้ย
เราต้องมั่นใจเพื่อหมู่สิบของเรา
โอ้ยมันคงไม่ได้แล้วมั้งตายนะพูดเรื่องตายเลยนะเนี่ย
เบ ย แก้จังโบกก่อน
ไม่ได้แล้ว
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับผมครับ
ไม่เอาไม่เอา
เป็นกำลังใจนะคะ เชียร์น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องหมวยฟังคำถามดีๆนะคะ จงบอกข้อดีข้อเสียของกระทงที่ไม่ได้ทำจากวัสดุธรรมชาติ อีกครั้งนะคะ จงบอกข้อดีข้อเสียของกระทงที่ไม่ได้ทำจากวัสดุธรรมชาติ เชิญตอบคำถามค่ะน้องหมวย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ขออนุญาตตอบข้อดีก่อนนะคะ ข้อดีของการที่ไม่ทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ ข้อที่หนึ่งก็คือ ไม่เป็นการทำลายธรรมชาติค่ะ ก็คือเราไม่ตัดต้นกล้วย ไม่ตัดใบตองหรือไม่ตัดดอกไม้นะคะ ข้อที่สองก็คือทำให้เราสะดวกสบายในการที่เราจะจัดหาวัสดุมากขึ้น เช่น การไปซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์นะคะ ข้อที่สามก็คือไม่ต้องทำให้แม่น้ำเกิดความเน่าเสีย หรือว่าวัสดุเกิดความย่อยสลายช้าค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือ เราอาจจะหันไปทำกระทงจากอ่าเศษ วัสดุก็คือพลาสติกโฟมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้มันย่อยสลายยาก ข้อที่สองนะคะก็จะ เกิดให้เกิดให้เอ่อน้ำเสียอีก เพราะว่าพวกพลาสติกโฟมเนี่ยก็จะย่อยสลายย่อยสลายช้าค่ะ ข้อที่สามก็คือทำให้เราเอ่อสิ้นเปลืองเงิน สิ้นเปลืองงบประมาณแล้วก็ เอ่อยังทำให้เรา ได้ได้คิดแนวคิดใหม่ ๆ แต่ว่า มันก็จะ เปลืองงบประมาณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวด
ตอบได้ดีจริงๆเด็กสมัยนี้ เชื่อเขาเลย ปฏิภาณไหวพริบเร็วมาก
เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และสวัสดีคณะ เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวณธิดาเอกสำอางชื่อเล่นชื่อน้องน้ำเหนือ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม อบตวารินหงสามนุษย์ และพี่น้องชาวบ้านนาหัวบ่อทุกคนส่งเข้าประกวดค่ะ
เนี่ยเขาได้แชมป์ ได้แชมป์ อันเนี้ยได้แชมป์ ใช่ หมู่สาม ใช่บ้านสำราญบ้านสำราญ รายละเอียด ครับ ไป
ดิฉันนางสาวกัญญาพรชัย น้องบิวตี้ค่ะกำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกหมู่แปดบ้านสามผู้ใหญ่ปริยาแก้วภาษาและสสทั้งสองท่านส่งเข้าประกวดค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
โอ้ โห
นางสาวรพิพร นาคศรี ชื่อเล่นน้องหมวย ชาวบ้านไผ่ล้อมหมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดค่ะ
ฮะ
ศึกษาประเพณี อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เรียนท่านประธานในพิธีนายไกรสอนกองบุญผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแขกผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลอาจสามารถทุกท่าน
เหรอ ผู้ว่าคนใหม่เหรอ
ดิฉันนางสาวรติพรนาคศรี น้องหมวย อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง สาขาการจัดการการท่องเที่ยว คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้ส่งเข้าประกวด ผู้ใหญ่จำเริญใจเที่ยง สอบตตำบลท่าอวน สอบตพงศิษฐ์ราชสินและชาวบ้านไผ่ล้อมหมู่สิบทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถ
ได้มีครับ
และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถ
เออ
ในสัญญาจันทโคตรที่ได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทง เพื่อให้ชาวตำบลอาจสามารถได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เหรอ เอ้าก๊อฟ มาแล้วก๊อฟ เออเออโอเค
นางสาวสุนิตาสุสิงห์ชื่อเล่นน้องจอย ชาวบ้านชาวบ้านห้อมหมู่ที่ สิบเอ็ด ส่งเข้าประกวดค่ะ
ไปไปแนะนำกระทงเขารู้บ้านเขาไปแนะนำดู
หมายเลขสิบเอ็ดเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะ สาขาการโรงแรม บ้านห้อมหมู่สิบเอ็ด
โอ้
ส่งเข้าประกวด ฝากเนื้อฝากตัวเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ
ได้ละได้รางวัลอยู่บ่นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ของบ้านเฮาตัวนี้ก๊อฟของบ้านเฮาโอ้งาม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  เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อน
เมื่อโง่โตไปก่อน
ไผ
แต่
ไผ ไผ แจ็คบอ โบรู้
สาวไปนั่งกินน้ำ
ลุงนานสวัสดีครับ
เพราะว่า ทางอบตไม่สามารถจัดซื้อจัดจ้างอะไรได้เลย เพราะมันไม่ใช่ของพื้นที่ของอบต เราแค่ดูแลรักษา นะครับแต่เราจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงไม่ได้เลยเราได้แค่บำรุงรักษาให้มีสภาพการใช้งานได้ดีที่สุด นะครับขอกราบเรียนท่านคณะกรรมการครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับท่านครับ ขึ้นมาข้างบนดีกว่าไหม โอเคใครบอกอยาก
ขออนุญาตนะคะ เจ้าของทะเบียนรถบอใบไม้ฉอชิงสามเจ็ดสี่ศูนย์นะคะ อุดรธานี กรุณาเลื่อนรถสักครู่นะคะ อีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับกำลังกำลังขายอยู่กำลังขายอยู่ใจเย็นๆอ่ะพูดต่อพูดต่อ
งานลอยกระทงอยู่ บ้านบ้านหอมครับผมสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม บ้านบ้านไผ่ล้อมหมู่สิบเฮากับนำทีมโดยผู้ใหญ่จำเริญใจเที่ยงครับผมท่านสอบต
ผู้ใหญ่เสนอคะอยู่ไหนคะผู้ให่ญ่เสนอ
เอ อพงศิษฐ์ราชสิงห์ครับผมครับแล้วก็ท่านอภิสิทธิ์อุดมกิจโอฬารครับผม
ขอเงินสนับสนุนค่ะ
บ้านอ้อมหมู่ที่หนึ่งขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวตำบลอาสาบ้านทุกคนหน่อยนะคะ
อ้าวถ้าถ้าหมู่ห้าซื้อมาให้นี่จะรับไหม เอารับด้วยการขายเราอาจจะช้านิดนึงได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว เขาจะทำเซอร์ไพรส์ เอาหมู่สามมาหมู่สามมาครับหมู่สาม นับด้วยนะลูกนับเด้อนับเด้อจดคะแนนนับเด้อ
อันนี้ บรรยากาศซื้อ ลูกโป่งครับผมประกวด
จดคะแนนนับเด้อ
นางนพมาศครับผมครับซื้อลูกโป่งให้คะแนนครับผม
หมู่สามครับหมู่สามเอา อ่าตรงกลางเลยตรงกลางเลยลูก หมู่สาม นำโดยท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ดื้อนะครับท่านผู้ใหญ่ดื้ออ้าวมาแล้วครับมาแล้วรอบ รอบแรกรอบแรกรอบแรก ที่นับคะแนนนะครับ เอาไว้ก่อนลูกพี่เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนรับรองรับรอง
บุกหลังเวทีนางงามเลยครับผม